สวัสดีครับบ่าวจักรตรีสวัสดีพ่อพี่น้องสุขุทุกคน มื้อนี้ได้เป็นเมนู ซอยจุเด้อพี่น้องนี่ครับ บุญผะเหวดพี่น้อง ได้เนื้อมาครับ500ครับเบิ่งครับใหญ่บ่ครับ พี่น้องว่าใหญ่บ่ครับ นะครับมาเบิ่งเขาจะมาเฮ็ดแจ่วซอยจุกันเลยนะครับ เอามาใหม่ๆเลยครับนี่ มื้องานบุญเด้อพี่น้อง เดือดมันครับ เบิดนี่แหละครับ500พี่น้อง เบิ่งมันได้ หยังแหน่ ตอนแรงๆครับผมเอ้า โอ้เนื้อได้หลายเลยพี่น้อง เห็นบ่ครับ500พี่น้อง <laughs> ครับเป็นประเพณีบุญนะครับบุญ เป็นบุญผะเหวดครับว่าบุญอินทรีย์นะครับ ครับเดี๋ยวมาเฮ็ดแก้วกันเลยครับ สดๆเลย ตาจักหน่อยเด้อพี่น้องคลิปนี้ อยากให้พี่น้องเห็นนะครับ ว่ามันหน่อยมันหลายครับผม นี่ครับ แย่สดๆเลยใส่เข้าไปเลย นี่ครับ โอ้ เบิ่งข้างในได้บ่ <laughs> นี่พี่น้องมีอยู่ครับพันเทนา ครับ นี่อะไรมีครบครับผม เอาสิมาซอยจุกันนะครับมื้อนี้ เฮ็ดแจ่วก่อนพี่น้อง บ่ยากครับเฮ็ดแจ่ว ใส่เข้าไปเลย นี่ครับเตรียมมาเรียบร้อย ผงเข้าไป ข้าวคั่ว ใส่บีน้ำเลยพี่น้องครับ มันจะแจ่มกันเด้อครับ มากมายพี่น้องนี่น้ำปลา นี่ครับเอาคนๆเลย แจ่วเพีย หัวพุ่งครับเพิ่น นี่ครับ คุมบำลำ คนดีครับพี่น้องเอ้ยอย่า มาครับมาบัดนี้ครับผม หั่นไปน้ำกินไปน้ำครับผม นี่ครับเอา งามๆเลย หั่น ใส่นี่ละก่อน มีติบเขามานำเนาะครับมื้อนี้ ผมลำ ทันทีหน้า นี่พี่น้อง คือบ่ค่อยแซ่บว่ะ มันขาดนะครับนี่ <laughs> เติมยางหน่อย บวกที่สองที่สามเลยพี่น้อง มาว่ากันครับผม มาครับ ขออนุญาตแก้คาวจักหน่อยพี่น้อง มาบาดนี้ ให้เบิ่ง นี่ครับเนื้อ งามใหม่ๆครับผม เนื้อสันนะครับ อันเนื้อเพิ่นขาวนี่มันสิบ่ค่อย เครื่องในสิบ่ค่อยหลายเด้อพี่น้อง แบ่งหลายโพดครับผม บ่คือผมไปซื้อตลาดครับ มา นำเลย คักหลาย เว็บแซ่บมันก็ ขอโทษขออภัยนะครับ สำหรับคนที่บ่กินเนื้อดิบเด้อพี่น้อง เป็นของกินนะครับ ก็แล้วแต่ผู้มักครับผม มักไผมักมันครับ แซ่บๆกันเด้อพี่น้อง เนี่ยหลายเลยพี่น้อง 500 เนื้อสดๆใหม่ๆมันจะหอมนะครับพี่น้องหอมหวาน เนื้อหวานเจอกับเผือกขมๆครับ เป็น วิถีอีสานนะครับทาง ภาคอีสานครับผม บุญพระเวทบุญเดือนสี่ครับ ดอกจอก โอ้สับตับพี่น้องเอาไหม มาครับมาแซ่บๆกันครับผม สวรรค์ครับงามครับครับผมสินใหม่ๆสดๆ ขาล่าง ขาลาย กระดูก เครื่องต้มยังครบเบิดเลยพี่น้อง อันนี้ก็จะไปต้มนะครับแยกเนื้อเศษเนื้อต้มครับ ครับสำหรับมื้อนี้ก็ พอประมาณนี้นะพี่น้องเอามาฝากพี่ตอนน้องครับเอามาให้เบิ่งนะครับว่า เนื้อพูดบ้านเฮาขาแบ่งกันนะครับมันได้หลายปานใดนะครับ500ครับผม สมควรเติบครับผมได้หลายเติบนะครับมาสู่พี่สู่น้องที่นำนะครับ ก็ขอบคุณนะครับทุกท่านที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้บ่าวตีผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ่าวตีขอลาไปก่อนสวัสดีครับ